By โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม
ราชทานพระบรมโอรสาธิราชสารพัดแชมป์น็อกเอาสนามหลวงเอ่ยและโอ้โหอีกสิบห้า ใส่เข้าไปเลยเยอะเลยนะครับแล้ววันนี้แต่ละทีมแชมป์ทั้งนั้น แต่ละคนนี่มีดีกรีทั้งหมดนะครับระดับประเทศนะครับนี่ กัปตันทีมทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติประคองขึ้นมาเชียร์ออกหน้าออกตาหน่อย ตำรวจไทยเอ้ยเอาซะประคองขึ้นมาเป่าประคองขึ้นมาอีกสองเมตรสบายๆมาเป่าเป่าเป่าประคองอีกทีหนึ่งแต่ตั้งขึ้นมาขึ้นมาบ่วงมือติด เอาสามสิบนาทีโอ้โหเหลืออีกสิบนาทีสบายสบายพันสองผ่านอยู่แล้วมองดูแล้วไม่รอดพันลามสิอีกสิบห้าไหมอืมเสียดายเจ้าต้าป่วยนะครับ ขาดไปท่านหนึ่งไม่งั้นละทะลุกว่านี้อีกนะครับพันลามเจ้าหลงยังผู้กำกับเอาเอามั่งพันสองมองแล้วไม่รอดนะประคองขึ้นมาเป่าพระรามอีกขึ้นพับเพียบดวงละพระรามกลับมา แปรตั้งขึ้นไป ข้างดวงมือเอายกขึ้นมาฉันโดดเปล่าๆแปดไม่ยังแปรตั้งขึ้นมาประคองขึ้นมาใหม่เดี๋ยวไปเตะให้ชาวเกาะสีชังชม อือหือ เอาซะอีกสิบห้าไม้ยางหลงพระรามยกมาชกยางไหลขึ้นมาตั้งไปนิดเอาละพระรามลูกแม่นยางประคองขึ้นมาใหม่พิพัฒน์ประคองขึ้นมาพระรามก็โกศลพระรามเจ้าหลงอีกสิบห้าไหมพระรามอัดขึ้นมา แปรตั้งขึ้นไป แปรตั้งขึ้นมาสามไม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งหนึ่งสองแปดแล้วเอาอีกไม่กี่เม็ดก็พันสองพันลามก็ไปสิบห้าไหมขึ้นมาเปล่าๆแปดคะแนนใส่ไปเลยดูกันให้มันไปเลยนะครับวันนี้นะครับต่อจากนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ เอาให้มันมันเอาสัก พันลามอีกสิบห้าไหมหลงเอ๋ยเอาเอาใหม่ โตเอามากดสนเอามั่งพระรามขึ้นมาอีกโดดเปล่าๆเก็บแล้วอีกแปดคะแนนใส่ไปเลย อืมเอาซะผู้กำกับ ขึ้นพับเพียบละสิบห้าไม่ประคองขึ้นมาขึ้นพับเพียบต่ำไปนิดประคองขึ้นมาใหม่พับเพียบลงมือสิบห้าไหมพระรามที่หลงเอาไว้เต็มเต็มหรือยังเต็มพอดีโอ้โห
พระรามพระรามเบอร์หกเต็มครับ
อีกห้าเมตร
อ๋อยังยังเหลือเม็ดหนึ่ง
ยังแล้วเหลืออีกโอ้ยเหลืออีกเยอะโอ้โหพี่พี่เยอะเหลือเกินอ่ะโอ้โหจำไม่ได้
เบอร์หกเหลือเม็ดหนึ่งฮะพระราม ไม่ได้หายไปไหนเนี่ย
เอา ประคองไปขึ้นมาไปตั้งขึ้นไปพระรามกลับมาละขึ้นโดดเปล่าๆยังเอาเอาเอา เอาซะหลงเอาลูกสิบห้ายกขึ้นมายังประคองขึ้นไปเอาให้เต็มอี มันชน เอาซะโดดเก็บแล้วประคองขึ้นมาใหม่ผู้กำกับพระเพียบบวงประคองขึ้นมาขึ้นพระเพียบบวงติดไปหน่อยประคองขึ้นมาขึ้นพระเพียบเปล่าๆพระรามสิ ขึ้นพระเพียบเปล่าๆประคองขึ้นมาพระเพียบบวงมือละพระรามเจ้าหลงอัดขึ้นมามันชนเอาเอาซะพระรามเอ้ย โอ้โหเหลือเยอะเหลืออีกเยอะเอาซะเออมันต้องเต็ม เป่าเหลือสองโค้งอ่ะสบายสบายเลยประคองไปขึ้นมาขึ้นมาเปล่าเปล่า พระรามยกขึ้นมาหลงประคองไว้ พระรามสิเออเต็มพอดี
เต็มพอดีครับ
โอ้โห
พระรามเต็ม
เสียงปรบมือลาวเลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ละ ที่สิบห้าไหมหลงประคอง ขึ้นพระเพียบอีกสิบห้าไหมชนประคองขึ้นมา ผู้กำกับอัดขึ้นไปเลยเออเอาหลงประคองแหมนิ่มจริงๆเอาเอาซะเอาใหม่ปึ๊บเรียบร้อยสิสิบห้าคะแนนโอ้โห อีกโดดนึงอีกโดดนึงพันสองเอาให้ดังๆเอาให้ดังๆพันสองไหมเอ้ยยังกระชอกกระชอกเอาเอาใจเย็นๆใจเย็นๆอาหลามที่เป่าอีกสิบห้าคะแนนใส่ไปเลย
เบอร์ห้าที่สอง
ได้ไหมพันสองแล้วใช่ไหมเออเอาละสิเอาละสิอีกสิบห้าไหมยังเอา เอาประคองขึ้นมาพันหลามเปล่าๆอีกสิบห้าไม่เป็นชนประคองอีกทีหนึ่งเอาซะพันหลามจกขึ้นมาอีกสองตั้งขึ้นมาขึ้นพับเปล่าๆเป่ายกสิบห้าคะแนน
เต็มไปแล้ว
ใส่เข้าไปเลย
เต็มครับเบอร์ห้าพระรามเต็มไปแล้ว
โอ้โห หนึ่งสองหนึ่งเก้าอะไรกันเนี่ย
เบอร์หกเหลือลูกหนึ่ง
อะไรกันเนี่ยเบอร์หกยังเหลืออีกโอ้โหอีกสิบห้าคะแนนมันคุณกำกับ ยังโดดยังเหลือยังเหลือยังเหลือโดดได้เหลืออีกเอาซะเก็บซะเออ เอาซะหลง ขึ้นพับเพียบเต็มไหมยังประคองขึ้นมา เอาขึ้นพับเพียบบงมือแปรตั้งขึ้นมาหลงประคองขึ้นไปพับเพียบเต็มไหมยังประคองขึ้นมาอีกทีนึงเวลาเหลือเพียบเลยละห้านาทีนะ โอ้โหเหลือเยอะนะครับพันสามเนี่ยวันเนี้ยถึงไหมถึงไหมไหลละจะแทงไฟฟ้านะ ไหลอีกสิบสองคะแนนนั่นผู้กำกับเจ้าหลงวิรัตเมืองกุศล
ไหลเบอร์เจ็ดครั้งที่สองครับ
ถามมาเบอร์หกชื่ออะไรชื่อเจ้าหลงเขา เตาะขึ้นมาท่านผู้กำกับสมประสงค์ไหลชนเอาประคองขึ้นมา เอา ไหลเล็กเม็ดหนึ่งประคองขึ้นมาใหม่เอาให้ได้พันสามเวลาโอ้ยหันไปเหลือเยอะมาก เหลือเกิน ขึ้นพับเปล่าๆขึ้นพับเปล่าๆสมแล้วเนี่ยถ้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะถ้วยพระราชทานเพียบไปหมดเอาสักพันลามหลง ขึ้นพับเพียบอัดขึ้นมาเลยประคองไว้เป่าตั้งขึ้นมาประคองขึ้นไปใหม่แปรตั้งขึ้นมาพันลามยกกันมันเหลือเกินประคองขึ้นมาแปรตั้งขึ้นไป ขึ้นพับต่อไปแปดไหมประคองขึ้นมา ขึ้นพับต่อไปแปดคะแนนสิข้างมือมือยกขึ้นมาอีกสิบสองคะแนนห้าแปดเอา เอาอีกห้าลูกเองสบายเลยขึ้นพับเพียบอีกสิบห้าไหมหลงยกพันลามสิพับเพียบวงมืออัดขึ้นมาเป่าประคองไว้โกสมประคองขึ้นมาหลงพันลามอีกสิบห้าไหมชน เอาขึ้นพับเพียบอีกสิบห้าคะแนนเอายัง หลงเอาซะมันได้นะ ห้าเม็ดเองนะ เวลาเหลือบานไม่ต้องกลัวนะอีกสิบห้าคะแนน
เบอร์หกพระรามเต็มครับ
ใส่ไปเลยเจ็ดสาม โอ้โหได้นะครับ
เหลือข้างบวกมืออีกหนึ่งเบอร์หก
ได้ ยังไงก็ได้นะ สองเจ้าหลงอีกประคองขึ้นมาหลงประคองหลงประคองผู้กำกับโดดใส่เลยประคองขึ้นมา ขึ้นพับเพียบโอ้โหประคองขึ้นมา สีเขียวว่าไม่รอดหรอกข้างดวงมือ ใส่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งพันลามสิหลงเอ๋ยขึ้นพับเพียบอัดขึ้นมาแปรตั้งขึ้นไป ประคองขึ้นมา พันลามละยังขึ้นพับเพียบอัดขึ้นไปเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาแม่อีกสองเม็ดครึ่งได้นะโดดขึ้นไปเลยเอาซะเวลายังเหลือเอาโดดใส่ขึ้นไปดื้อเหลือเกินข้างวงมือไล่พันสามให้ดูแล้วขึ้นมาบนมือสิบห้าไหมประคองขึ้นมา ขึ้นเปล่าๆแปดคะแนนเก็บไปเลยอีกสองเม็ดอีกสองเม็ดเสียงปรบมือจะดัง
มาเปล่าถอยหนึ่ง
อีกสองเม็ดพันสามจะดังนะเออข้างดวงหลงประคอง ข้างดวงมือหวานหวานไม่เป็นไม่เป็น ข้างมุมมือขึ้นมายังแปรตั้งขึ้นไป ข้างมุมมืออัดขึ้นมาสิบสองไม่ข้างมุมมือขึ้นไปผู้กำกับประคองขึ้นมาพันลามขึ้นไปเอาโดดเปล่าเก็บอีกแปดหรือเปล่าพิพัฒน์โขกทิ้ง เอาซะเอาใหม่เอา เอาค่าทิ้งโอเคถูกต้องแปรตั้งขึ้นมาสองสิบไหมขึ้นพับเพียบวงมือละขึ้นมาบวงมือประคองขึ้นมามาเปล่าๆนะข้างบวงมือหลงยังไม่เต็มลึกข้างบวงมือพุ่งกลับอีกสิบสองคะแนนเอาละสิอีกเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวพันสามจะปรบมือให้ดังๆเลยนะอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวยกเว้นแปรอะไรก็ได้ยกเว้นแปรพันสองเก้าสิบสามปรบมือให้เขาดังๆอีกเม็ดเดียวเออให้มันได้พันสาม เอาสักประคองแปรขึ้นมา ข้างบวงมือสิบสองไหมแปรตั้งขึ้นมา ขึ้นมาเพียบสิบห้าที่ยังประคองขึ้นใหม่ๆพับเพียบบวงมืออีกสิบห้าคะแนนเอาให้เอาให้เหลือเกินไปเลยโอ้โหพันสามยี่สิบ
พับเพียบบวกมือเบอร์เจ็ดนะครับ
โอ้โหเวลาเหลืออีกนาทีเศษเศษเอาซะเออเอา จะใจท่านผู้กำกับเหลือไหลอีกหนึ่งเม็ด ใจกันสุดๆเลย โอ้โห ตะกร้อนี่ละระดับประเทศเขาเตะอย่างนี้นะครับประคองขึ้นมาใหม่แปรตั้งขึ้นมาหลงประคองไว้ข้างบ่วงมือผู้กำกับสมประสงค์ประคองขึ้นมา ข้างบ่วงมือขึ้นไป เวลาไล่รอบครับเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยข้างบ่วงอีกทีหนึ่งประคองไว้ ท่านผู้กำกับขอทีหนึ่งลงเข่าไขว้เลยข้างบ่วงมือหวานจริงๆเข่าไขว้อัดขึ้นมาแปรตั้งขึ้นไป โดดพับเพียบเปล่าๆข้างบ่วงมือหวานหวานอืมขอเม็ดหนึ่งสีนิ่มๆโอ้โห ยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเหลืออีกครึ่งนาทีเหลืออีกครึ่งรอบขอหวานหวานโอ้โห
เวลายังไม่หมด
พันสามสามสองโอ้โห เหลือเฟือเลยขอทีหนึ่ง เข่าไขว้เจ้าหลง ข้างห่วงหวานหวานหลงเข่าไขว้โอ้โห อีกทีหนึ่งเอา เหลือหน่อยหนึ่งใครจะมะนาวตัดให้ดูอยากเห็นเอาข้างวงมือเจ้าเปาเขาบอกมีเข่าไขว้ แปรตั้งขึ้นมาประคองขึ้นไป แปรตั้งขึ้นมาข้างวงมือสิบสองไหมเข่าไขว้ยี่สิบสี่โอ้โหอะไรเนี่ย เวลามะนาวตัดโอ้ยเอาขออีกทีดิโอ้โหกระโดดหวานดีโจ๊ะโอ้ โอ้โหอะไรอะไร
มา
มาโอ้
ไม่เรียกมะนาวตัด
อืม อ๋อมะนาวเอ้าโชว์เออ หมดเวลาตบมือดังๆเลยครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง คะแนนโอ้โห โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเสียงเพลงหน่อยเสียงเพลงพักหน่อย
ลูกไม่เคยเห็นก็ต้องเลยครับตรงนี้โอ้โห เสียงเพลง
โอ้โห ทีมต่อไปการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ
โฮมแลนด์ชลบุรี ดอท คอม ศูนย์รับฝากขาย เช่า บ้านและที่ดิน จังหวัดชลบุรี และศูนย์รวมบ้านมือสอง คุณภาพแห่งแรกของชลบุรี